หาดทรายสวยงาม ท้องทะเลกว้างใหญ่นะครับ ตอนนี้ผมถึงชะอำแล้วนะครับชายหาดชะอำนั่นเองอยู่ที่เพชรบุรีนะครับผม ซึ่งก็มีนักท่องเที่ยวเยอะอยู่นะครับ เราดูแบบ180 องศาเลย ซึ่งจะมีเก้าอี้นั่งเยอะเลยนะครับ เนี่ยครับผม ดูนะครับผม ซึ่งเราก็จะเห็นนักท่องเที่ยวมาเล่นน้ำกันนะครับ ถือเป็นการพักผ่อนอริยบทนะฮะ กับสายน้ำของทะเลนะครับ จะละร้างความเครียดนะครับ ซึ่งบ้างก็เป็นช่วงเวลาความสุขของครอบครัวนะครับ พ่อลูก พามาเล่นทะเลกันนะครับ หรือบางคนก็พาแม่มาเดินสัมผัสอากาศบริสุทธิ์นะครับผม หรือบางคนก็ มาเล่นบานาน่าโบ๊ทนะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรม ที่แบบมีกันทุกหาดแล้วครับ คือมีจะเรือลากแล้วเดี๋ยวก็จะล้มแบบเอ๊เลยนะครับผม ซึ่งเป็นความ สนุกอีกอย่างหนึ่งของท้องทะเลเรานะครับ ที่มาเล่น ถือว่าเป็น กิจกรรมแบบกีฬาก็ได้เนาะ นี่เดี๋ยวรอดูจะ พลิกหรือเปล่าบานาน่าโบ๊ทจะพลิกตอนไหนนะครับ เดี๋ยวดูกัน ซึ่งออกไปไกลเลยนะ ยังไม่ป้อมเลยนะ ซึ่งไกลๆเราก็จะเห็นเป็นโรงแรมนะ อีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ ที่พลาดไม่ได้เลยนะถ้ามาชายหาดก็คือนั่งเล่นก่อกองทรายนะครับ ถือว่าเป็นแบบจินตนาการของเด็กเนาะทำปราสาททราย มันคือความสนุกอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่เราหาได้ตามธรรมชาตินะฮะ และนี่คือผลไม้ที่เราจะเห็นตาม ท้องทะเลหรือชายทะเลนั่นเอง นั่นก็คือมะพร้าวนี่เลยครับ ซึ่งผมก็มา ชะอำเป็นครั้งแรกนะครับ ผมว่า ทะเลก็โอเค แต่ว่าริมชายหาดไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะครับ ซึ่งเราจะเห็นเศษวัชพืชอะไรพวกนี้อยู่ริมชายหาด เลยทำให้เป็นแบบ ไม่น่ามองเท่าไหร่นะครับ มันเลยทำให้สะอาดดูไม่สะอาด น่าจะมีหน่วยงานอะไรที่รับผิดชอบมาทำความสะอาดนะครับ ผมว่าอย่าให้มันกลับลงไปทะเลแล้วก็ซัดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเราเก็บปุ๊บมันก็จะสะอาดนะ หรือบางคนมาชายหาดก็มาไลฟ์สดนะครับ เป็นอินฟลูเอนเซอร์ใช่ไหมล่ะครับ ซึ่งจะทำคอนเทนต์ที่แบบ ปังๆเลยนะฮะ ริมชายหาด
หรือไม่ก็เอามา ตรงนี้ก็ได้นะ จะได้ไม่ต้องไปยืนเฝ้าตรงนู้น
นั่นคือ บานาน่าโบ๊ทนะมาใกล้ๆเดี๋ยวเราจะล้มตอนไหนนะครับ จะล้มตอนไหนฮะ
ไปเล่นไหม หนึ่ง หนึ่งไปเล่นกันไหม
ไม่พลิกเว้ย ปกติจะพลิกนะ ไม่พลิกอ่ะอันนี้ โอ้แต่มันเร็วอยู่นะ โอ้น่าหวาดเสียวดู ไม่นะโอ้ไปไกลแล้วนะครับ ไปไกลแล้วครับตอนนี้ บานาน่าโบ๊ทนะฮะ ครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ หรือบางคนก็มาเดินชิวๆนะฮะริมทะเล ทอดอารมณ์ไป และนี่ก็คือเช่าตินนะฮะเช่าตินมาแล้วครับ ตรวจตราความเรียบร้อยนะครับ ว่านักท่องเที่ยว ทำความสกปรกแก่ชายหาดหรือเปล่าถ้าทำมันจะจัดการเลยนะฮะ เด็กน้อยกับทรายนะฮะนี่คือของคู่กันเลย